สรุปแล้วหัว diffuser ของผมก็มาแล้วนะครับ จะได้ทำการ test ให้อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่าเราสั่งไม่ผิดรุ่นแน่นอนนะครับ
หัวเติมอากาศเทคโนโลยีเยอรมัน ใช้ทน ใช้นาน ใช้จนลืมซื้อใหม่
สวัสดีครับภัทรพัฒน์นะครับ จะทำการ test เลยนะครับ ขอดูนะครับ ผมจะเปิดระบบให้ดู นี่นะครับ หัวตัวนี้ขนาด 300 มิลหรือ 12 นิ้ว มาตรฐาน ฟองนี่มันประมาณ 1-2 มิล ซึ่งเป็นฟองใหญ่นะครับ ซึ่งกิน pressure น้อยมากนะครับ 0.2 psi อันนี้นะครับหัว diffuser ตัวนี้ฮะ DPM ใช้กับน้ำเสียทั่วไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนหัวเป็น TPU นะครับ ตัวนี้ซึ่งความทนเคมีสูงเพื่อพลาสติกเขาเป็นระบบ ABS ซึ่งเหนียวทนไม่กรอบง่าย ตัวนี้นะครับ เหมาะกับการใช้ทุกรูปแบบนะครับ ตัวนี้รับประกัน 2 ปี ซึ่งใช้ระบบน้ำเสียได้ทุกแบบทุกรูปแบบนะครับ ตัวนี้ สรุปนะครับ ซึ่งกรอบนอกหรืออะไรระบบด้วยกันเหมือนกันหมด แค่ต่างคนที่เนื้อเช็ควาล์วในตัวทั้งคู่ EPDM มีขนาดตั้งแต่ 12 10 8 นิ้ว PU จะมี 8 กับ 12 นิ้วนะครับ เช็ควาล์วในตัวน้ำไม่รั่วซึมเข้าไปในท่อนะครับ ต้องมาไล่ท่อใหม่นะครับถอดประกอบได้หมดนะครับ เปลี่ยนเฉพาะยาง TPU EPDM เปลี่ยนได้หมดนะฮะถอดได้หมดนะฮะ ตัวที่สำคัญคือมีเช็ควาล์วในตัวนะครับ แบรนด์ไซแลบครับ ซึ่ง Bossumpump เป็นตัวแทนของที่เดียวของประเทศไทยนะครับ บริษัทภัทรพัฒน์นำเข้ามานะครับ สนใจติดต่อได้ฮะบริษัท patpat engineering ครับ